สักครู่สิงโตก็เสี่ยงซิมซีหลวงพ่อพุทธชินราชแล้วนะคะ ที่อยู่ที่วัดพระศรีรัตนพระมหาธาตุพิษณุโลกแต่อันนี้อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เป็นพระพุทธชินราชประจำจังหวัดเมืองสมุทรปราการเมืองปากน้ำของเรานะคะ สิงโตได้ใบซิมซีใบที่2นะคะ เดี๋ยวมาอ่านพร้อมกันนะคะ เขาบอกว่าใบที่2จะครองสุขเกษมสันต์จะต้องหมั่นฝึกใจให้แน่วแน่ ตั้งขันสติโสระจะอย่าเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแล้วหมดทุกข์สุขสบาย เปรียบเหมือนกับพฤกษาฆ่าตายแล้วกับของแผ้ว ออด ช่อชูฉวย ต้องน้ำค้างแดดลมพรมดอกใบ แสนสดใสสวยงามตะการตา เหมือนกระจกเงาเก่าค่ามัวหมอง เมื่อขัดข้องแจ่มใสใฝ่ฝันหา จะทำการสิ่งใดไม่คาดคา จงศึกษาหารือนับถือกัน ถามลูกหนี้พวกพ้องว่าต้องพบ ถามเรื่องคู่ประสบแบบเหมือนฝัน ถามหาลาภว่าดีครบครัน สารพันลาภยศนี้ สารพันลาภยศมีหมดเลย อนุโมทนาสาธุกับใบเซยมซีของสิงโตใบที่2ด้วยนะคะ ที่วิหารพระพุทธชินราช จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เป็นพระพุทธชินราชประจำเมืองปากน้ำของเรานะคะ ที่เรียกง่ายเมืองปากน้ำนะคะ เมืองสมุทรปราการยังไงฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาร่วมทำบุญนะคะ วันที่ 22 ตุลาคม 2567 นะคะ แล้วก็ ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 โบสถ์วิหารพระพุทธชินราชนะคะ งานปากน้ำก็คือวันที่ 2 ตุลาถึง 2 พฤศจิกาเปิด 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะบรรยากาศในโบสถ์ค่ะ ดีมากสวยงามมาก แต่เผื่อวันธรรมดาเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ น้องอ๋อมแอมบอกก็คือเวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ทุกคนมาด้วยใจเสียเงินค่าดอกไม้ธูปเทียน 20 บาท แล้วก็บริจาคเงินตามกำลังศรัทธานะคะ บาท 2 บาทก็ได้แล้วแต่เราจะทำบุญนะคะ แล้วก็มีใบซิมซีด้วยค่ะ ที่มีความหมายต่างๆนะคะ ทุกคนมีเลขที่ 1 นะคะ ถึงเลขที่ 28 นะคะ วิหารพระพุทธชินราชมงคลปราการนะคะซิมซีนี่นะคะ ทุกคนเมื่อสักครู่สิงโตเสี่ยงซิมซีแล้วได้ใบที่2นะคะ สิงโตได้เลข2นะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เลข2สิงโตว่ามันคือเลขที่ดีสำหรับสิงโตนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ สิงโตคิดว่าต่อจากนี้สิงโตคงจะมีความสุขมากแล้วอะค่ะพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆแล้วค่ะ สิงโตเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วค่ะ สิงโตอยากมีความสุขมั่ง เพื่อนๆทุกคนมีความสุขไปกับสิงโตนะคะ ก็คือมีความสุขในการอิ่มบุญ อิ่มใจ อิ่มความคิด อิ่มความรู้สึก เรามีโอกาสแบ่งปันเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้ แบ่งปันสัตว์ได้ แบ่งปันทุกอย่างได้ด้วยจิตใจเรานะคะ เราคิดดีทำดีมีความสุข ชีวิตเราก็จะดีมีความสุข เหมือนคุณป้าคนนี้เขาก็มีความสุขที่เขาได้อยู่ดูแลวิหารพระพุทธชินราชนะคะเขาอยากให้เพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวมาบูชาพระพุทธชินราชที่เป็นวัด ประจำของที่นี่ใช่ไหมคะ
ไอ หลวงพ่อพุทธชินราช
หลวงพูดเลยค่ะ
เป็นหลวงพ่อไอ ของสมุทรปราการนะคะ เป็นพระประจำจังหวัดสมุทรปราการนะคะ จังหวัดนะอันนี้แหละเขาไหว้เนี่ย
จังหวัดสมุทรปราการคุณป้าชื่อคุณอะไรคะ
คะ
ป้าชื่ออะไรคะ
สมมุติขันตี
ค่ะเป็นคนที่เฝ้าดูแล
ค่ะ เป็นคนที่ดูแลตรงนี้ค่ะเปิด
มากี่ปีแล้วคะ
อยู่ที่นี่10 ปีแล้วค่ะ
โอ
แล้วก็เป็นคนดูแลที่นี่นะคะ
้
เปิดตั้งแต่7:30ถึง5 โมงนะคะ วันธรรมดา
ค่ะ
เปิดทุกวันค่ะ งานเจดีย์ก็มาเที่ยวนะคะ วันที่22ถึงวันที่2ค่ะนั่นแหละ
เวลา8โมงเช้าถึงเที่ยงคืนถูกไหมคะแต่วันธรรมดาคือจันทร์ถึงอาทิตย์8โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะเปิดทุกวัน
ค่ะคุณป้าใจดีมากค่ะสิงโตบอกว่าขอถ่ายทำคอนเทนต์ได้ไหมเป็น YouTube คุณป้าบอกได้เลยแล้วก็ให้น้องอ๋อมแอมช่วยถ่ายให้นะคะ
ค่ะ อ่า อ่าอ่า
เนี่ยค่ะทุกคนบรรยากาศก็คือเสียเงินแค่20 บาทนะคะมาด้วยใจนะคะเราทำบุญเราต้องมาด้วยใจนะคะมาด้วยความศรัทธานะคะทุกคนนี่ค่ะแล้วเสร็จแล้วก็จุดธูปเทียนด้านนอกนะคะมีทุกอย่างแค่นี้ค่ะตู้รับบริจาค1บาท2บาท3บาทก็ได้แล้วแต่ศรัทธาค่ะทุกคนไม่จำเป็นต้องทำเยอะค่ะเราทำด้วยใจเนาะแล้วก็เรามาเที่ยวงานปากน้ำด้วยที่จะมีขึ้นวันที่2ตุลาคมถึง2พฤศจิกายน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ฝั่งปากน้ำก็คืออยู่ตรงนี้ถ้าคุณอยากไปกับสักการะพระเจดีย์กลางน้ำก็ข้ามเรือไปเสียค่าเรือหนูไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เพราะว่าไม่อยู่นานแล้วก็แล้วแต่ทุกคนจะศรัทธาแต่ถ้าเผื่อข้ามเรือก็ลำบากอึดอัดหน่อยเพราะต้องเดินไปถึงตลาดปากน้ำแล้วก็ท่าเรือปากน้ำถูกไหมคะเพราะสิงโตเป็นคนที่นี่ค่ะพ่อแม่เคยขายของที่นี่
ค่ะ ค่ะ
และยอมรับว่าเมื่อก่อนกับตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมีสะพานสกายวอล์ก
ค่ะ เจริญมากเลยปากน้ำเรานะ
ใช่เมื่อก่อนนี้ไม่เจริญแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
พ่อกับแม่หนูขายของที่ตลาดปากน้ำขายไก่ย่างหมูย่าง
อ๋อ โอ้ดีดี
หมูทอดกับตรงหน้าห้างอินฟินิตปากน้ำอะค่ะกรมประมงหนูถึงรู้จักที่นี่ว่าหนูว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะต้องขอบคุณผู้ว่าขอบคุณทุกคนที่ทำให้เมืองปากน้ำเป็นเมืองที่สวยงามนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะสวยงามจริงๆค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เนี่ยค่ะมันไม่ได้มีอะไรที่ลำบากเลยการทำบุญไม่จำเป็นจะต้องไปทำบุญเพื่อเอาหน้าหรือว่าเอาใจใครนะคะเอาใจเราอย่างเดียวค่ะนี่ค่ะบรรยากาศโดยรอบค่ะนี่ค่ะ ประวัติพระพุทธชินราชมงคลปราการนะคะที่คุณป้าบอกเมื่อสักครู่นะคะนี่ค่ะบรรยากาศโดยรอบต้นไม้ต้นไทรสวยมากน่าจะหลายปีแล้วเพราะสิงโตจำได้นี่ค่ะทางเข้าสามารถเดินสกายวอล์กก็ได้หรือมารถไฟฟ้าก็ได้นะคะรถเมล์ก็ได้ค่ะนี่ค่ะบรรยากาศรอบๆค่ะทุกคนสวยงามมากค่ะวิหารที่นี่นะคะนี่ค่ะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะทุกคนเป็นเมืองที่น่าเที่ยวอย่างคำขวัญที่ว่า ของเราดีจริงๆค่ะเราต้องภูมิใจในจังหวัดเรานะคะว่ามีอะไรที่เที่ยวเยอะมีทั้งฟาร์มจระเข้มีทั้งเมืองโบราณมีทั้งพระเจดีย์กลางน้ำป้อมพระจุลสงกรานต์พระประแดงปลาสลิดแห้งรสดีประเพณีโยนบัวครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรมอันนี้ไม่รู้ว่าจำถูกป่ะตอนเด็กๆเคยเรียนอยู่คุณครูให้ท่องงั้นหนูกราบลาคุณป้านะคะขอให้มีคนมาทำบุญเยอะๆคุณป้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้คลิปสิงโตพาเที่ยว พาทำบุญพากิน พาปั่นจักรยานแล้วก็สารพัดสัตว์ของสิงโตด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าคลิปนี้ไม่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ หรือทุกคนมองว่า ไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้สิงโตขอโทษขออภัยนะคะ แต่ถ้าเผื่อทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และทำให้ทุกคนมีความสุข อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มความสุข ก็ติดตามชมของสิงโตคลิปต่อๆไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้สิงโตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ